ว้าย คันนี้แต่งกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ให้เลยค่ะ โลโก้ Isuzu สีแดงหล่อๆแบบนี้จัดให้เลยนะคะ พร้อมไฟดวงตาสดใสวาวๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกไปซื้อเพิ่มติดเพิ่มได้เลยนะคะ และคันนี้โหลดหน้า สอง หลัง สาม เรียบร้อยแล้ว แต่งแม็ก อาร์ อี สีทองยางปี สองพันยี่สิบสาม จัดให้เลยจ้า ไปดูห้องโดยสารกันค่ะ มามามา เข้ามาดูภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่าว่าวิ่งไปกี่โลแล้ว เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เท่านั้นจ้า หก สปีดเกียร์หน้าจอ Android แบบนี้เลยจ้า ได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะ ทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า วายวายขึ้นมาอยู่กระบะท้ายก็ล้อหล่อ liner พร้อมใช้งานแบบนี้เลยจ้า เดิมทั้งคันเลยจ้า เมคอัพเดิมน็อตเดิมไม่ขยับสีเดิมหล่อๆแบบนี้เลยจ้า อุ๊ย อันนี้ก็แต่งหล่อโครเมียม ไทเทค้ำหลบป้ายให้อีกจ้า เมคอาร์คเดิมโรงงานรูกลมไม่เบี้ยวสติกเกอร์อยู่ครบเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันฝุดๆเลยจ้า เครื่องไม่เยิ้มแผ่นเพจ Isuzu All New ปี สองพันสิบเก้า เรียบเนียนไปกับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวน้องแนนติดเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ บายบายแต่งปลายท่อหล่อๆแบบนี้ให้อีกเลยจ้า รีบมาจัดกันเลยค่ะสำหรับ All New หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันคันนี้ ราคาถูกถูก สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน รีบเลยค่ะกับโปรโมชั่นเดือนนี้ เดือน แปด ร้อนแรงแซงทุกข้อเสนอช่วยผ่อนถึงปีหน้า โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่